มันดีตรงที่มัน setting อะไรง่ายเว้ย มันดีตรงที่มัน setting อะไรง่ายเว้ย
มันกันโอ้เลย
ฮัลโหล test
หมดต้องงานฟู่เลย เออวะแล้วมันรีข้อมูลหมดแล้ววะ ตัวละคร
ปล่อยไปเถอะพี่เรา
ก็ถ้าเห็นในเทลโลมันเหมือนจะมีเยอะนะพี่
ไม่หมายถึงตัวละครที่เรามีอะเขารีแล้ววะ
อ๋อ
พวกตัวละครที่เรามี
ไม่รู้เดี๋ยวต้องดูอีกรอบ
ไม่มีนี่
ก็รอเลยพี่ถ้าไม่เข้าไปดีผมก็เตรียมตัวโดนผมมัดตะกันโปเลย
ปล่อยไปเถอะพี่เรา
ไอ้รอยเอิร์ธสแปมน้ำแดง
ผมมาดีวันกูก็ใช้เมนซะแล้ว
เกิดมาอีกทีก็กลายเป็นบทฟีนรุ่นแรกซะแล้ว
ก็รอเลยถ้าไม่เข้าไปดีผมก็เตรียมตัวโดนผมมัดตะกันโปเลย
ฮัลโหล test test test
อืม
ผมมาดีวันกูก็ใช้เมนซะแล้ว
ฮัลโหล test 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 ฮัลโหล เออกูว่าดังไปฮัลโหลฮัลโหล test ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล test ไอ้เหี้ย ควยไอ้สัตว์ ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล test ไอ้เหี้ย ควยไอ้สัตว์ เออกูน่าจะได้แล้วแหละ setting ประมาณ แต่กูไปดูอุปกรณ์ใหม่ก่อนมีเหลือ
ที่ว่าไปไม่มีใครมันเพิ่มไอ้นี่เลยไอ้ เกสปิด โทเรซันมาเลย
ไม่รู้
ในเทโลมีบอก
กูน่าจะได้แล้วแหละ setting ประมาณ
ว่ามันจะเพิ่ม
แต่กูไปดูอุปกรณ์ใหม่ก่อนมีเหลือ
ที่ว่าไปไม่มีใครมันเพิ่มไอ้นี่เลยไอ้
กูอยากเห็นอันนี้อย่างเดียว
โทเรซันมาเลย
ใครไม่อยากเป็นชาวอเมริกา
ในเทโลมีบอก
กูอยากเห็นอันนี้อย่างเดียว full stop ใครไม่อยากเป็นชาวอเมริกา
เขต
โอเคเอิร์ธมึงลองไปดูในไลฟ์กูดิ ว่ามันปกติไหมเสียงกีมันสำหรับมึงอ่ะมันหายไปยัง สำหรับกูยังไม่ค่อยหายเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะกูเปิดกูเป็นคนไลฟ์แล้วกูไปดูคลิปตัวเองมันเลยเป็นเสียงซ้อนทับ
เขต
โกงไปจิ๋วไอ้เหี้ย ไอ้ตัวเนี้ย คงหรูอะแม่งยังไงก็โกงไปว่ะกู
อืม
เชื่อแม่งท่านประธานทำท่าจะ nerf เป้าแต่ไม่แต่บอกแล้วจะไม่แตะ คงหรูแม่งปล่อยมาแบบโง่ๆอย่างนี้เลย
ก็ได้มั้ง
สำหรับมึงอ่ะมึงคิดว่าปกติไหม
ก็เสียงจีไม่ค่อยได้ยินนะมั้ง
อืมแล้วเสียงใหม่อ่ะ ดังปกติไหมหรือเบาไป
เสียงอย่างเบาเลยไม่ได้ยินเฮียเลยขนาดกด200
เสียง
ไม่พี่หมายถึง
เสียงไม่ในไลฟ์
ในไลฟ์พี่ไม่ใช่ตรงนี้
ในไลฟ์ไม่รู้
เสียงไม่กูพูดแม่งเสียงไม่เขาเรียกว่าคุณภาพค่อนข้างจะบูด
แป๊บนะกูปรับ มันอาจจะเป็นเพราะ sound card กูกระจอกก็ได้เอิร์ธ แป๊บนะ กูขอลองดูก่อน
อย่างไวเลยสัตว์
เดี๋ยวก่อน
เสียงกูมันชัดจังเลยแม่งแย่ว่ะ ไม่ชอบเลย
เซียนเซียนอยากแลกของหรู
เสียงเพลง deepwoken มันมาจากไหนวะถ้ามันเข้า deepwoken นี่เว้ย
หรืออะไร ฮัลโหลเอิร์ธเออ
เฮ้ยเกมแม่งเหลี่ยม เกมแม่งไม่กูยืมห้องหรูรัวๆ อืม
อ๋อ
ฮัลโหล เออ เออ เหี้ยเอ้ย
ก็แน่ อ๋อ
ฮัลโหล เอิร์ธ แป๊บนะ ฮัลโหล test ฮัลโหลฮัลโหล มันเป็น sound card ไอเนี้ยมัน
อันดู รถลองพูดอะไรสักอย่างดิ เสียงใน Discord มันโคตรเบาอะแต่เนี่ย เออ เออปกติแล้ว อ๋อ
ฮัลโหล เฮ้ย
อืม
เอาว่ะเอิร์ธไม่มีเสียงจีแล้วว่ะ ว้าว คือตอนนี้ไมค์กูชัดปกติใช่ไหม
เออ
เออดีละไอ้เหี้ย sound card ปัญญาอ่อน รอตังกูมาก่อนเดี๋ยวกูเปลี่ยน sound card แม่งไอ ปึ๊บ ฮัลโหล เออ นี่ไง โอเค เอิร์ธได้ละ